สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง Maximus Navara รุ่น X Series นะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือสเกิร์ตชิ้นหน้าของเราที่จะมาติดตั้งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดรถให้สะอาดนะครับ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นจับที่ตัวรถ มันอาจจะทำให้กาว สาม เอ็ม ของเราเนี่ยไม่ติดนะครับ พอเช็ดเสร็จแล้วก็ เอานี่ครับกระดาษกาวแปะกันรอยนิดนึงฮะ ช่วง curve ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันสำคัญมาก เพราะว่ามันอาจจะไปขูดตัว รถลูกค้าได้นะครับ แล้วก็แปะ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทาน้ำยา primer นะครับ เพื่อจะเป็นประสานกาว สาม เอ็ม ของเราที่ติดกับตัวสเกิร์ตนะครับ เดี๋ยวผมจะทาให้ดูก่อนนะครับ ครับ ทำสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ
เอาไปถุง
นะครับ เรามาขันน็อตของของของตัวตัวรถเนี่ยครับ เนี่ยเป็น น็อตแบบนี้นะครับเป็นหกแฉกนะครับ น่าจะอยู่ประมาณเบอร์สี่เราก็ขันออก นี่ครับ ทำสองข้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้แล้วเราจะใช้ตัวน็อตของของเรายึดแทน ขั้นตอนที่สามนะครับเราก็แกะ แกะ สาม เอ็ม ออกเนี่ยครับ สาม เอ็ม ที่ติดกับตัวรถ แกะไม่ต้องแกะเยอะนะครับแกะนิดเดียวพอ นี่ครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับใส่ตัวสเกิร์ตของของ Maximus ของเรานะครับ ใส่จากข้างซ้ายก่อนครับ ค่อยๆดันเข้าไป กดแนะนำว่าลูกค้าตรงนี้ต้องเอาให้เข้ากับไอตัวเบ้าไฟของตัว ตัวรถนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะใส่ยากนิดนึง นี่ครับ ใส่แบบนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องมือพิเศษ ที่ว่าเป็นตัวติดฟิล์มครับเป็นเกียง มันจะใส่ง่ายสำหรับลูกค้าที่ว่าติดติดมือใหม่ครับ อ่าแล้วก็รูดลงเลยครับ นี่ครับ เราก็ทำ ทำการใส่กิฟนะครับเป็นกิฟของตัว ของเราเองนะครับที่ที่มากับตัวสเกิร์ต ซ้ายขวานะครับ อันนี้เราใส่กิฟเลยนะครับ อืม พอใส่กิฟที่ตรงรูแล้วนะครับเราก็ขันน็อต ขันน็อตเข้าไปเลย มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ น็อตตัวหนึ่งกับตัวที่สองตัวที่สองตัวที่เราถอดออกนะครับแล้วก็ขันยิงน็อตเข้าไปในตัวรถเลย ขันน็อตเข้าไปในในตัวที่เราถอดเลย
เฮ้ยอันนี้บอล บอล ไม่ใช่สีทอง แต่บอลมันเป็นบอลเงินนะครับ
สเกิร์ตของเราทุกชิ้นจะไม่มีการเจาะตัวกันชนรถนะครับ คือเราจะใส่กิ๊บเดิมของตัวรถแล้วก็น็อตเดิมของของเราแล้วก็ของตัวรถ บางตัวนะครับ ครับ ทำแบบนี้สองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับ เราจะมีตัวบัตเก็ตสองตัว แล้วก็น็อตสองตัว อีก อีกสองตัวเราจะถอดจากตัว ตัวกันชนรถนะครับ ให้ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับขัน ให้ให้ตรงกับรูที่เราเจาะกับตัวสเกิร์ตนะครับ เราก็ถอดเลย พอถอดมาแล้วก็ดัน ดัน ยางของตัวรถออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่ใส่ง่ายครับไม่ยุ่งยาก พอใส่เสร็จแล้วก็ใส่น็อตกลับคืนเลยเป็นน็อตของตัวรถนะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่น็อตของเรา อืม อย่างนี้นะครับ ใส่สองข้างให้เหมือนกันนะครับ โอเค ขั้นตอนที่หกนะครับเราก็ลอก สาม เอ็ม ที่ที่เราติดไว้นะครับ ตั้งระดับให้มันโอเคกับตัวตัวกันชนรถนะครับแล้วเราก็ลอกออก แปะเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ ทำเหมือนกันทุกอย่างครับที่ที่เราแกะ สาม เอ็ม ก่อนหน้านั้นนะครับ จับให้มันได้ระดับของตัวสเกิร์ตรถยนต์กับตัวรถยนต์นะครับ ให้มันได้ พอได้ระดับเดียวกันแล้วก็ดึง สาม เอ็ม เหมือนที่เราดึงก่อนหน้านั้นนะฮะ อันนี้คือชิ้นหน้าที่เราใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วดูความเรียบร้อย หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับอันนี้เราทำการเช็ดเช็ดรถเสร็จแล้วนะครับลูกค้าแล้วก็ดึง ดึงติดแผ่นกาวสองหน้าออกเล็กน้อย นำครอบฝากระโปรง ตอนต่อไปแล้วก็ไปสวมกับตัว กระจังหน้ารถนะครับ พอทาบเสร็จแล้วนะครับเราก็ทา น้ำยาไพรเมอร์ตามจุดตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับ พอทาเสร็จแล้วก็ทำการสวมกับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ สวมจุดที่เรา mark mark ไว้แล้วก็ทาน้ำยา primer นะครับกดให้ได้ระดับ แล้วก็ลอก สาม เอ็ม ออก พอลอกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จเสร็จแล้วนะครับกระจังหน้าเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ คิ้วกระโปรงนะครับ อันนี้เราลอก สาม เอ็ม ออกแล้วนะครับ ก็ได้ระดับ ต่อไปแล้วก็ติด กระจังหน้ากระโปรงนะครับ
แล้วก็มาเจอ
สวมแล้วก็ mark ตำแหน่งทา primer นะครับ แล้วก็ถอดออก อันนี้ทาน้ำยา primer ที่เรา mark ไว้นะครับ เราก็แกะ สาม เอ็ม ออกนะครับ แล้วก็ทำการสวมเข้าไปกับตัวรถ แล้วก็ดัน นี่ครับ ดันให้ได้ระดับ แล้วก็ลอกกาว สาม เอ็ม ออก กดให้แน่นนะครับ อืม โอเค พอเราลอกกาว สาม เอ็ม ออกแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเช็ด ทำความเรียบร้อยนิดนึงนะ โอเค อันนี้คือจบแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการติดซุ้มล้อนะครับ เราขันน็อตตัว บังโคลนรถออกก่อนนะครับสองตัว
มันอยู่ได้เม็ดใหญ่กับเม็ดน้อย รอบใน รอบในมันเนียน โคตรเม็ดละเอียด
อ่า จะมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรง โค้งของตัวรถนะครับเราก็ถอดออก
รถแบบตั้งสีอ่ะตั้งเหลือตั้งท้องอ่ะ เหลือนี่มันใส
อันนี้เราทำการใส่ซุ้มล้อนะครับสำคัญสุดคือต้องดูตาม curve รถนะครับให้มันตรงกับตัว skirt ของเราเนี่ยครับให้มันเข้าล็อก พอเราได้ล็อกแล้วเราก็สนน็อตเข้าไปก่อนครับเป็นน็อตตัวซุ้มล้อที่เราถอด
เสียงเข้า เสียงแตก
แล้วก็ใส่ ตัวกันโคลนกลับนะครับ น็อตของตัวกันโคลนเราไม่ใช้นะครับเราใช้น็อตของของเราใส่กับ อ่านผิดหรือเปล่า จะมีกิ๊บดำอีกตัวหนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นกิ๊บของเรานะครับติ๊บเป็นกิ๊บตัวใหญ่
ได้
อันนี้ก็ไม่ต้องเจาะเหมือนกันเพราะว่าเราจะใช้วิธีเสียบเข้าไปเลย
ฝาเพจสีสีมันได้ป่ะ ผ่านเขียว โลกลองก่อน
แกะ สาม เอ็ม ออกนะครับแล้วก็กดให้แน่นไล่ตาม สาม เอ็ม ที่เราแกะ
อ๋อก็ได้ ของแก
อันนี้จบแล้วนะครับซุ้มล้อ คู่หน้าของเรา กันชนหลังสเกิร์ตของเราจะมี มีกิ๊บใหญ่อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็น็อตสองตัวอันนี้เราใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวเราใส่สเกิร์ตก่อน เดี๋ยวเราก็ลอกกาวออกก่อนครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราทำการเช็ด แล้วก็ทาน้ำยา primer อ่ะอันนี้เราทำการเช็ดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เลยแล้วก็ลอกกาว สาม เอ็ม ที่อยู่กับสเกิร์ตของเรานะครับสเกิร์ตชิ้นหลัง ลอกออกมานิดนึงครับ ลอกออกเสร็จแล้วก็ทำการสวมเข้าไปนะครับ แนะนำให้ลูกค้าสวมฝั่งฝั่งที่เป็นกันชนตัวท้ายนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะใส่ง่ายขึ้น แล้วก็สวมเข้าไปเลย อันนี้เราก็ดันเข้าไป แล้วก็ ตั้งระดับให้ดี พอได้ระดับเสร็จแล้วก็ใส่ กิ๊บน็อตของเราสองตัวที่ติดมากับตัวกันชนหลังนะครับ นี่นะครับกิ๊บน็อตของเราให้ตรงกับรูรูสเกิร์ตที่เราเจาะไว้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วขันน็อต อันนี้ทำสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ
เรามีช่างอยู่เราจะลองใส่บันไดไปเลย ช่างเราอยู่เหมือนกันเสร็จแล้วให้ช่างเราทำ จับตัวกิ๊บประคองไว้ด้วยนะ
อันนี้ซ้ายขวาเราใส่เหมือนกันนะครับเรามี ตัว bracket ข้างล่าง ไอ้กิ๊บสี่ตัวแล้วก็น็อตสองสี่ตัวเหมือนกัน แล้วเราก็ลอกกาวออก สาม เอ็ม ออกครับ
ดีเหมือนกัน
ง้างนิดนึงแล้วก็กดออกไป เป็นการจบนะครับอันนี้คือชิ้นหลังของเรา โดยไม่ได้เจาะตัวรถแม้แต่นิดเดียวครับทุกชิ้นงานไม่ได้เจาะตัวรถนะครับเพราะเราใส่กิ๊บเรามีกิ๊บของเรา แล้วก็ตัวมันมีน็อตบางส่วนที่เป็นกับตัวรถเดี๋ยว